ครับวันนี้ Channel จ่อยออนทัวร์พากินพาเที่ยว วันนี้จะมาทำน้ำพริกมะเขือยาว ส่วนเครื่องปรุงหลักก็ส่วนผสมต่างๆก็จะมีหนึ่งก็คือ มะเขือยาว มะเขือยาวหั่นเป็นท่อน แบบนี้จะได้ ใส่หม้อพอดีแล้วก็ มี หัวหอมกระเทียม แล้วก็ พริกสด แล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วก็สะระแหน่ เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้แล้วก็น้ำปลาร้า อันดับแรกเราก็ ใส่ ต้นหอมหัวหอมกับกระเทียม ลงไปต้มพร้อมกับมะเขือ แล้วก็ตามด้วยพริก หลังจากเรา ต้ม มะเขือสุกเราก็ ต้มเสร็จเราก็ เอา พริก โขลกพริก ที่ต้มพร้อมกับมะเขือ มาตำ ถ้า บางคน มีเนื้อปลาจะใส่เนื้อปลาทูก็ได้ บางคนเขาก็ใส่เนื้อปลาทูเนื้อปลาพง ก็จะอร่อยไปอีกแบบ นี่คือ เมนู น้ำปลาร้า1ช้อน ผงชูรส น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าไปแล้วใส่แค่พอ หอม เสร็จแล้วก็ คลุก ตำ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ ต้นหอมผักชี ถ้ามีเนื้อปลาก็จะอร่อย ไปอีกเวอร์ชันหนึ่ง ทำง่ายๆครับมะเขือยาว10 บาท 10 บาท 20 บาท ก็อร่อยเวอร์ กินกับผักสด ครับ ทำเสร็จแล้ว หน้าตาก็ แบบนี้สวยไหม น่ากิน ท้ายคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับเมนู น้ำพริกมะเขือยาว ทำง่ายๆตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ